Eli Lilly บริษัทยาที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก และกำลังจะมาฆ่า Tesla เข้าไปอยู่ในหุ้น 7 นางฟ้า Google Facebook อะไรพวกนั้นแหละฮะ แล้วก็แซงหน้าบริษัทยาเบอร์หนึ่งของโลกอย่าง Johnson & Johnson เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเคสในอเมริกาเนี่ยเลื่องชื่อมาก เพราะว่ายาเบาหวานเนี่ยมันสามารถที่จะมีอีกผลหนึ่งคือการลดน้ำหนักได้ โอ้พอใครฟังแล้วเรียกได้ว่าตาลุกวาวนะฮะ Eli Lilly คือใคร เขาพัฒนายาอะไร และทำไมมันจะแซง Tesla อนาคตเขาจะเป็นแบบไหน เราจะชวนคุยกันเพื่อทำให้ทุกท่านตามเทรนด์ได้ทันนะครับ
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
Eli Lilly บริษัทยาที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก และกำลังจะมาฆ่า Tesla เข้าไปอยู่ในหุ้น 7 นางฟ้า วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องของบริษัทยาครับ ไม่ใช่เพราะว่าผมจบเภสัชมานะครับ แต่ว่ามีการพาดหัวข่าวเยอะมากในสำนักข่าวต่างประเทศว่า Eli Lilly ชื่อเพราะเนาะกำลังจะผงาดแซงหน้า Tesla และขึ้นแท่นเป็นบริษัทยาที่มีมูลค่าสูงที่สุดของโลก Eli Lilly คือใคร เขาพัฒนายาอะไร และทำไมมันจะแซงเรื่องของ Tesla อนาคตเขาจะเป็นแบบไหน เราจะชวนคุยกันเพื่อทำให้ทุกท่านตามเทรนด์ได้ทันนะครับ จริงๆ ต้องบอกว่าผมได้ยินชื่อยานี้มานานและบริษัทนี้เพราะว่าผมก็ทำอยู่ในวงการยา เขาดังพวกยาพวกโรคซึมเศร้าครับโปรแซกอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าโปลิโอ แต่ว่าในระยะหลังๆ ผมได้ยินคนพูดเรื่องยาเกี่ยวข้องกับยาเบาหวานครับ ยาเบาหวานค่อนข้างเยอะ จริงๆ อันนี้คนแรกที่ผมได้ยินคืออาจารย์สุภวุฒิสายเชื้อ ท่านเคยเล่าให้ผมฟังบอกว่าตอนนี้เนี่ยเคสในอเมริกาเนี่ยเลื่องชื่อมาก เพราะว่ายาเบาหวานเนี่ย มันสามารถที่จะมีอีกผลหนึ่ง ก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักได้ โอ้พอใครฟังแล้วเรียกได้ว่าตาลุกวาวนะฮะ คือในอเมริกันต้องบอกว่าโรคอ้วนเนี่ย obesity เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ คนเป็นเยอะมากๆ ล่าสุดผมได้คุยกับผู้ประกอบการ ที่กำลังทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง obesity ในสหรัฐอเมริกาเป็นสตาร์ทอัพด้วยนะ มันก็เป็นเทรนด์ใหญ่จริงๆ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้หุ้น Eli Lilly เนี่ยน่าสนใจ บริษัทยานี้ตอนนี้มีมูลค่าแซงหน้า Tesla ไปแล้วนะฮะ ในบางวันนะต้องบอกว่า Market Cap ก็จะปรับไปปรับมานะฮะ ผมอ้างอิงจากวันที่ 15 กุมภาพันธ์ Market Cap ของ Eli Lilly อยู่ที่ 7.18 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ Tesla อยู่ที่ 6 แสนล้าน แต่ว่าอันนี้ Market Cap บางทีมันสลับไปสลับมาได้ บางวัน Tesla จะขึ้นจะลง ก็อย่าไปดูเรื่องตัวเลขมากนัก เอาเป็นว่า มันหายใจรดต้นคอจริง ๆ นะฮะ และสำนักข่าวต่างประเทศบอกว่ามันกำลังจะขึ้นมาในกลุ่มที่เรียกว่า Magnificent Seven Stock ก็คือ 7 หุ้นนางฟ้าก็พวก Google Facebook อะไรพวกนั้นแหละฮะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถือว่า รวมกันเนี่ย คิดเป็น GDP ของสหรัฐเนี่ยเกือบครึ่งเลยนะ 50% นะ Amazon Apple Alphabet Meta Platform Microsoft Nvidia แล้วก็ไอ้เจ้า Tesla เนี่ยแหละฮะแต่ว่าตอนนี้ Eli Lilly ขึ้นมาแล้ว แล้วก็แซงหน้าบริษัทยาเบอร์หนึ่งของโลกอย่าง Johnson & Johnson เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะ เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเขาเป็นใครก่อน Eli Lilly เป็นบริษัทยาสัญชาติอเมริกันครับที่ตั้งอยู่ในรัฐอินเดียนา ก่อตั้งนานแล้วนะครับเป็นร้อยปีแล้วนะก็คือปี 1876 ก็ตรงไปตรงมาเลยครับชื่อคนนั่นแหละฮะก็คือคุณ Eli Lilly เป็นทั้งเภสัชกรทหารผ่านศึกแล้วก็เป็นทั้งนักธุรกิจนะครับ Eli Lilly เป็นบริษัทแรกของโลกที่ผลิตอินซูลินนะครับแล้วก็วัคซีนโปลิโอแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในบริษัทเวชภัณฑ์แรกๆที่ผลิตอินซูลินจากมนุษย์โดยใช้เทคโนโลยี DNA นะครับ CEO ปัจจุบันคือคุณเดวิดริกส์นั่นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะรู้จักกันบ้างจริงๆถ้าเกิดใครเป็นเภสัชหรือเป็นคุณหมออาจจะรู้จักชื่ออยู่บ้าง Prozac นะครับรักษาโรคซึมเศร้า Humulin นะครับอินซูลินที่ได้รับการอนุมัติจาก FDA นะครับหรือว่าโรคของเบาหวานชนิดที่2นะครับ Trulicity แบบนี้เป็นต้นนะครับ ยังมียาเรื่องของโรคมะเร็งภูมิคุ้มกันบกพร่องอีกด้วยนะครับ ถามว่าทำไม Eli Lilly ถึงตอนนี้เนี่ยมาแรงอย่างมาก หลายคนบอกว่ามี 2 เหตุผลด้วยกันเป็น game changer ของเขา อันที่ 1 คือวิจัยและพัฒนายาใหม่ได้สำเร็จครับปี 2022 ครับ FDA เนี่ยได้อนุมัติให้ยารักษาโรคเบาหวานของ Eli Lilly มีชื่อการค้าว่ามองจาโรสามารถรักษาโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ก็คือชนิดที่ดื้อต่ออินซูลินนั่นแหละครับเป็นลักษณะของยาฉีดแล้วก็ ว่ากันตามตรงตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในผู้ที่น้ำหนักเกิน หรือว่าโรคอ้วนข้อดีครับก็คือมันมีผลข้างเคียงอันหนึ่งอันนี้ที่อาจารย์สุภวุฒิบอกผมเลยนะคือน้ำหนักผู้ป่วยจะลดลงถ้าเขาใช้ ก็เลยมีแพทย์บางราย เริ่มสั่ง ยาตัวนี้นะครับสำหรับการลดน้ำหนักแต่ว่ายังไม่ได้รับการอนุมัติจาก FDA นั่นเอง ทำให้ Eli Lilly ก็เลยหุยงั้นตั้งใจเลยดีกว่าตั้งใจที่จะวิจัยยาลดน้ำหนักเพื่อใช้ในผู้ป่วยโรคอ้วน จนในที่สุดครับช่วงเดือนปลายเดือนเมษายนในปีที่ผ่านมา Eli Lilly ก็ประสบความสำเร็จครับกับยาสำหรับลดน้ำหนักใหม่ โดยมีตัวยาสำคัญก็คือเทอร์เซพาไทด์หรือว่าเชิงเทคนิคก็คือ GLP-1 ที่พบในยาตัวเดียวกันในมองจาโรและเขาบอกว่ายาดังกล่าวสามารถลดน้ำหนักได้มากถึง 20% ของน้ำหนักตัว และใช้ชื่อทางการค้าว่าเซปบาว ทำให้ Eli Lilly นั้นก็เลยเอาเจ้าเซปบาวนั้นไปยื่นขอนะครับอนุมัติ จาก FDA ในแง่การบ่งใช้ก็คือสำหรับรักษาผู้ใหญ่ที่มีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกินหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับน้ำหนัก ปลายปี 2023 ครับ FDA ก็อนุญาตให้ใช้ Zepbound สำหรับควบคุมน้ำหนักระยะยาวในผู้ใหญ่ที่มีภาวะอ้วนนั่นเองครับ ถามว่า Mounjaro กับ Zepbound เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร จริงๆแล้วทั้ง2ยานี้อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า tirzepatide ที่ออกฤทธิ์แบบ GLP-1 ก็คือทำหน้าที่เหมือนเป็นฮอร์โมนที่ส่งสัญญาณไปที่สมอง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มแล้วครับ อิ่มนานขึ้น แล้วก็จะลดการผลิตน้ำตาลในเลือด ก็กลุ่มยาก็ GLP-1 เอาว่าผมไม่ลงรายละเอียดในเชิงการแพทย์ละกันนะครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญมาเล่าดีกว่าในโอกาสถัดไป แต่ว่าแม้ว่าตัวยา Zepbound เนี่ยจะคล้ายคลึงกับ Mounjaro แต่ Mounjaro เนี่ยเน้นไปที่เบาหวานไง ก็คือนั่นคือข้อบ่งใช้คือ indication ของเขา แต่ Zepbound นั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในยาไม่กี่ตัวครับที่ได้รับการออกแบบโดยเฉพาะสำหรับการควบคุมน้ำหนัก แทนที่จะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของแค่เบาหวานนั่นเอง อันนี้ทำให้มันตื่นตัวกันมากๆในวงการ ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะครับคลื่นไส้อาเจียนท้องร่วงท้องผูก ปวดท้องตับอ่อนอักเสบไทรอยด์อาการแพ้รุนแรงนะครับ นี่คือสาเหตุแรกคือเขาค้นพบยาที่ breakthrough แล้วกัน 2. ประชากรเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะหลายคนรู้อยู่แล้วว่าโรคความดันโรคไขมันโรคเบาหวานอัลไซเมอร์ไอ้พวกนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องทำให้เรานั้นเสียชีวิตค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับหรือว่าโรคที่เรียกว่า NCD นั่นเองนะฮะก็คือโรคที่มันไม่ได้เผยแพร่ได้ไม่ได้ติดต่อกันนั่นเอง สาเหตุนี้ demand มันตลาดเพิ่มขึ้นจริงๆครับ International Diabetes Federation หรือว่าสหพันธ์โรคเบาหวานนานาชาติ ได้ระบุนะครับว่าในปี 2564 มีผู้ป่วยจำนวน 537 ล้านคน โอ้เยอะมากนะฮะ และคาดว่าในปี 2573 จะมีผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มขึ้นเป็น 643 ล้านคน ในประเทศไทยก็เยอะนะฮะ สิ่งนี้เองครับทำให้ Eli Lilly ได้รับอานิสงส์ไปด้วย โดยผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ปี 2023 ครับอยู่ที่ 9,350 ล้านดอลลาร์ ยอดขายเพิ่มขึ้น 28%สูงกว่าที่นักวิเคราะห์นั้นคาดการณ์ไว้ที่ 8.86 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว คุณเคนเนตแลงก้องนะฮะ มหาเศรษฐีนักลงทุนชาวอเมริกันกล่าวครับว่าบอกว่า Eli Lilly มีแนวโน้มที่จะเป็นบริษัทยาแห่งแรกของโลก ที่มีมูลค่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ก็คือ trillion เข้าสู่ trillion club นั่นเอง เพราะว่า Apple ไปแล้ว Microsoft ไปแล้วนะฮะ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าขึ้นชื่อด้วยยาเบาหวาน และยาลดน้ำหนัก ซึ่งถือได้ว่ามี demand ในตลาดเยอะจริงๆ สำนักข่าวต่างประเทศอย่าง Wall Street Journal ครับได้วิเคราะห์ว่าปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญของ Eli Lilly คือยาสำหรับโรคอ้วนและเบาหวานโดยเฉพาะ Zepbound หรือว่า Mounjaro ที่เขาคาดว่าจะสร้างรายได้เกิน 40,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2030 สอดคล้องกับเรื่องของตลาดยาสำหรับโรคอ้วน ก็คล้ายๆกับอะไร upside ที่มันมีการเติบโตในตลาดอื่นๆทั่วไปนะครับ เช่น EV Wellness Well-being ออนไลน์ดิจิตอล AI Nvidia ที่เราคุยกันนี่แหละฮะ มันก็เป็นในทิศทางทางนั้นนั่นเอง เอาอีกบริษัทหนึ่งแล้วกัน มาวิเคราะห์กัน คุณอัลเบิร์ตบูล่าหลายคนรู้จักและเห็นหน้าน่าจะพอจำได้ก็คือผู้บริหารสูงสุดของไฟเซอร์นั่นเองนะฮะ ได้คาดการณ์แนวโน้มตลาดยา GLP-1 เนี่ยนะฮะก็คือยาเบาหวานและโรคอ้วนเนี่ย ว่ามีมูลค่าอาจจะแตะถึง 90,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2031 แอบมีติ่งมาด้วยนะ 2031 นะฮะ JP Morgan Research เขาก็มีการทำสรุปรายงานนะเขาคาดการณ์ว่าภายในปี 2030 ตลาดยานี้จะมีมูลค่าเกินแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งปัจจัยขับเคลื่อนนะครับมาจากยารักษาโรคเบาหวานและก็โรคอ้วนนั่นเอง มีการวิเคราะห์ว่าผู้ใช้ยา GLP-1 ในสหรัฐอาจสูงถึง 30 ล้านคนในปี 2030 จากประชากรประมาณ 300 ล้านคนเนี่ยนะถือว่าคิดเป็น 9% ของประชากรทั้งหมดเลยทีเดียว ซึ่งผลกระทบนั้นอุตสาหกรรมไบโอเทคจะได้รับผลดีครับส่วนทางอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มที่อาจจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเพราะอะไรเพราะว่า GLP-1 นั้นก็ทำให้คนนั้นอิ่มง่ายขึ้นใช่ไหมกินน้อยลงนั่นเองซึ่งอันนี้ก็เป็นอีก ผลกระทบหนึ่งแล้วกันที่มองไปข้างหน้านะครับนี่คือภาพรวมของอุตสาหกรรมยาที่กำลังมาแรงแล้วก็ Eli Lilly ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นแต่ เฮ้ยไม่ได้มาอวย Eli Lilly นะไม่ได้รับ advertorial ใดๆฮะ คู่แข่งของเขาที่น่าจับตามองผมยังว่าคิดว่ายังมีอีกคู่แข่งหนึ่งที่น่าสนใจคือบริษัทที่ชื่อว่า Novo Nordisk ครับ สัญลักษณ์ของเขาก็เป็นสัตว์มีเขานั่นแหละฮะผมคิดว่าบริษัทนี้ก็ดังนะในหมู่นักลงทุนคนที่ชอบหุ้นต่างประเทศเนี่ยผมได้ยินชื่อนี้บ่อยมากเลยเอาว่าในแค่ The Standard Wealth เนี่ยก็พูดกันเรื่องยาตัวนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับเขาคือบริษัทยาอันดับหนึ่งของยุโรปในตอนนี้นะครับเป็นสัญชาติเดนมาร์ก และยาที่เขาผลิตใช่แล้วครับ เหมือนกันเป๊ะฮะผลิตยาโรคเบาหวานแล้วก็โรคเรื้อรังอื่นๆเช่นโรคอ้วนแต่ก็ยังมียาอื่นๆด้วยนะพวกเกี่ยวข้องกับต่อมไร้ท่อนั่นเองนะครับ รายได้ปี 2023 อยู่ที่ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเติบโต 26% นะครับบริษัทนี้ก่อตั้งยาวนานอีกเช่นกันครับเป็น100 ปีเลยนะฮะก่อตั้งในปี 1923 นะครับ เริ่มต้นจากผลิตอินซูลินสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็เป็นผู้คิดค้นเข็มฉีดยาแบบปากกา ให้ผู้ป่วยนั้นสามารถพกพาไปได้แล้วก็ฉีดได้ด้วยตัวเองนะครับ ประมาณ 6 ปี 7 ปีที่แล้วครับ Novo Nordisk เนี่ยได้ออกยากลุ่มเซมากลูไทด์ใช้ชื่อทางการค้าว่า Wegovy สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและก็คล้ายๆกันเลยครับ story พบว่ามันสามารถลดความอ้วนได้ด้วย ก็เลยถูกนำไปใช้ยาลดน้ำหนักมากขึ้น Novo Nordisk ครับก็เลยพัฒนายาขึ้นมาใหม่ที่มีส่วนประกอบเดียวกันและพุ่งเป้าไปในเรื่องของการลดน้ำหนักเช่นเดียวกับ Eli Lilly เราลองมาดู ข้อได้เปรียบหรือว่าข้อเสียเปรียบในแต่ละบริษัทกัน ด้านธุรกิจครับเขาบอกว่ากลไกการออกฤทธิ์ยาเซปบาวเนี่ยฝั่ง Eli Lilly เนี่ยนะฮะมีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักเนี่ยมากกว่าเจ้าเวโกวีอันนี้จากบทวิเคราะห์นะเดี๋ยวคงต้องดูรายละเอียดเพราะว่าผมต้อง ดอกจันไว้ตัวโตๆว่าทั้งสองบริษัทก็สามารถเร่งพัฒนาตัวใหม่ๆได้ หรือจริงๆแล้วในแง่ของกลุ่มเป้าหมาย ก็อาจจะแตกต่างกันอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้นะครับ 2 เขาบอกว่า Novo Nordisk เน้นยาสำหรับโรคเบาหวานและลดน้ำหนัก สถานะการเงินมั่นคง เติบโตอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่ามูลค่าหุ้นอาจจะไม่สูงมาก แต่ Eli Lilly มีการเติบโตที่เร็ว ยา Mounjaro และ Zepbound เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกำไรสูง จ่ายเงินปันผลดี แต่ว่าราคาหุ้นก็สูงเช่นกัน PE ก็สูงเช่นเดียวกัน การคาดการณ์การเติบโตรายได้ในปี 2024 เขาคาดว่า Novo Nordisk จะโตประมาณ 8-10% Eli Lilly 11-13% เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจมุมมองของนักลงทุน เขามองว่าเน้นความปลอดภัยก็ Novo Nordisk ครับ หุ้นแบบอาจจะมีความที่เสถียรกว่าเนาะแต่ถ้าเน้นการเติบโตหวือหวาก็ Eli Lilly โดยสรุปครับเขาก็เลยบอกว่า Eli Lilly เติบโตเร็วกว่ามียาใหม่ๆ จ่ายเงินปันผลดี ราคาหุ้นสูง แต่ว่าก็มีความเสี่ยง PE 110 นะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกับหุ้น tech ไปแล้ว Novo Nordisk มั่นคงเติบโตราคาหุ้นไม่สูง PE อยู่ที่ 42 ก็ถือว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับยากลุ่มยาแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมเอามาเล่าเป็นเหมือนกับคร่าวๆอ่ะคงไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อมูลที่จะต้องไอ้นี่ทั้งหมดนะฮะ ก็ลองไป research มาให้ว่านักลงทุนในต่างประเทศ หรือว่านักวิเคราะห์ที่เราอ้างมาเนี่ยจากEuronews ต่างๆเนี่ยก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยสรุปทั้งหมดครับ นี่คือเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจ ผมพูดบ่อยว่าเทรนด์สุขภาพมาแรงก็เลยแตกซีรีส์ Health is the New Wealth มาด้วย แล้วก็พูดบ่อยๆว่า well-being นะครับ wellness พวกนี้มาแรงจริงๆ ซึ่ง Eli Lilly หรือว่า Novo Nordisk หรือบริษัทยาอื่นๆก็ตามทีเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นครับว่าเทรนด์เหล่านี้มันมาจริงๆ เหมือนที่ในหนังสือ The Coming Wave เขาเขียนไว้ว่า สิ่งที่จะมาเปลี่ยนโลกในมุมมองของเขาตอนนี้มี 2 อย่าง 1 คือ generative AI และ 2 คือเรื่องของการแพทย์ในแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดต่อยีน เรื่องของการใช้ AI เข้ามาช่วย หรือว่าในมุมมองนี้ก็คือการที่มันมี demand มหาศาลอยู่แล้ว คนที่เป็นโรคอ้วนเยอะจริงๆ คนที่เป็นโรคเบาหวานทั้งโลกก็เยอะมากๆ กว่า 600 ล้านกว่าคนเนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถคิดค้นยาที่สามารถตอบโจทย์ได้ มันก็อาจจะทำให้บริษัทเหล่านั้นเติบโต และนี่คือเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจคงจะต้องจับตากันต่อไปนะครับว่า Eli Lilly Novo Nordisk จะแข่งขันกันอย่างไร และไอ้เจ้าหุ้น 7 นางฟ้าจะมีบริษัทยาเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ สวัสดีครับ